จะถามว่าผมคือใครเนี่ยเหรอ ผมก็คือคนที่ไม่ย่อท้อต่อสิ่งใด ไม่ว่าจะมีมดหรือว่าจะมีแมลงที่มาตัดหน้าผมหรือว่ารถยนต์ ผมก็จะไม่ย่อท้อ ผมจะเดินต่อไป เดิน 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 เดินแบบพี่ตูน เดินแบบพี่ตูน <laughs> เชี่ย ใช่ป่าวะ ไม่ใช่นะ สวัสดี ข้างหลังนั่นก็คือคนที่ไม่ย่อท้อต่อสิ่งใดเลย ผมเห็นเขาเดินมานานมากแล้ว ผมไม่รู้ว่าเขาจะเดินไปไหน เขาไม่เหนื่อย เขาไม่ล้าอะไรเลย เขาเดินอยู่กับที่ เขาเดินแบบพี่ตูน เดินแบบพี่ตูน เดินแบบพี่ตูนครับ ผมเห็นเขามานานแล้ว ผมอยากจะรู้เขาคือใครคือผมขอไปดูเขาก่อนดีกว่า
เขาวิ่งแบบพี่ตูนค่ะ แต่เขาไม่วิ่งนะเขาเดินแบบพี่ตูน ฉันเห็นเขามานานมากแล้วคนนี้ เขาเดินอยู่ทีเดียว ฉันไปละ
อ๋อผมก็เหมือนกันนะครับ ผมก็เห็นเขาวิ่งมานานแล้วนะครับ วิ่งอยู่กับที่นะครับ พอดีว่าวันนี้ก็เห็นอะไรแปลกๆแบบนี้มาเยอะนะครับ ชาวเมืองตอนนี้ก็เริ่มวุ่นวายนะครับอลเวงแล้วก็สัตว์มากมายนะครับ ตอนนี้กำลังกระดิกกระดิ่งนะครับ พฤติกรรมผิดแปลกไปมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นน้องหมาตัวนั้นนะครับ อ๋อเหรอครับ อันนั้นหมาผมเองครับพี่ มันเป็นอาการอย่างนี้มาตั้งแต่ผมซื้อมาแล้ว โอเค ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม StreamerLifeSimulator กันนะครับผมแหม พอลงเกมใหม่ปุ๊บนี่ทวงกันใหญ่เลยนะ เกมเนี่ยนะโอ้โห ดูกันเยอะๆครับ ไลค์กันเยอะๆครับ จะได้ทำแบบมีกำลังใจในการคิดคอนเทนต์นะครับผม และนี่น่ะเหรอ อันนี้ก็เป็นฝีมือเพราะว่าไอ้สีในซอยนะครับ มันบ้าพลังมากเลยนะทุกวันนี้นะครับ มันวิ่งชนรถผมนี่กระเด็นกระดอนไปหลายรอบแล้วนะครับ บางวันรถก็หงายท้องนะครับ นอนนิ่งนะครับ บางวันก็เนี่ยสภาพก็ตามนี้แหละ ผมขี้เกียจจัดเลยฮะ จัดทุกวัน กูต้องจัดใหม่ทุกครั้งเลยนะ มันซนกันมากเลยสองตัวเนี้ย โดยเฉพาะท่าจู่โจมมันก็คือกระโดดกลางอากาศแล้วมันก็ลอยได้นะครับ ท่านั้นคือชนรถทีเดียวรถคว่ำอะครับผม ถ้าใครไม่เคยเห็นก็นะ จะบอกให้รู้ไว้ <laughs> มาถึงเวลาของพวกแกที่ต้องกินอาหารแล้ว มาเร็วไอ้ซีนไอ้ซอย เดี๋ยวนี้เลี้ยงดีอยู่ดีนะครับผมนะ ผมให้กินทั้งเช้าเย็นเลยฮะ กินให้มันอิ่มไปเลย แล้วก็ปล่อยมันกระดิกกระดิ่งกันไป กินกินกินใจเย็นได้ทุกตัว ไปเล่นไป โอเคนะ วันนี้ก็มาอยู่กันในบ้านหลังเดิมหลังเก่าของเรานั่นเองนะครับ เพิ่มเติมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ ก็น้องแมว <laughs> แมวกูไปอีกแล้วนะ มันไม่ค่อยอยู่กับบ้านนะครับ พวกแมวเนี่ย ผมเข้าใจสัญชาตญาณของมันดีนะ เพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ย ผมก็เคยเลี้ยงมันนะครับ คือมันจะไม่อยู่ในบ้านนะครับ มันจะออกเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะตัวผู้นี่เที่ยวเก่งมากๆนะ ตัวเมียช่วงติดสันนี่บอกเลยว่า หายไปเลยนะ และสักพักหนึ่งก็กลับมาแล้วก็พร้อมลูก หรือไม่ก็กลับมาแล้วก็พร้อมท้องโตๆกลับบ้านมา แล้วให้ผมเลี้ยงลูกมันนะ เป็นอย่างนี้จริงๆนะ อันนี้ไม่ได้โม้นะ 3-4 สัปดาห์จะเป็นเดือนแล้วนะครับ ในเกมนะ คือผมเล่นนอกรอบมาด้วยนะครับ ก็จะลองดูว่าค่าบิตคอยน์มันจะขึ้นหรือเปล่า แต่แม่งก็ไม่ขึ้นนะครับนะ ต่อให้มึงขาย2 บาท1ขายทีละ1ทีละ2มันก็ไม่ขึ้นครับ ขายยังไงมันก็ไม่ขึ้นครับ คือมันไม่เหมือนตอนเริ่มแล้วครับ คือตอนเริ่มอ่ะ ค่าเงินมันจะดีดสูงใช่ไหมแต่พอเราเริ่มขายไปอ่ะผมว่าตัวเกมมันน่าจะมีการเซตค่าไว้แล้วนะครับเพื่อแบบว่าไม่ให้เงินเยอะเกินไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะช่วงหลังๆเนี่ยจะขึ้นน้อยมาก แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคของเรานะครับเพราะว่าวันนี้ฮะเราก็จะจัดเครื่องทำบิตคอยน์แบบเต็มรูปแบบนะครับผมมาดูที่ skill กันเลยดีกว่า skill ตอนนี้นะครับผมได้อัพมา ผมได้เล่นนอกรอบแล้วก็อัพ skill พวกนี้ขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อจะให้อัพ ซื้อบิตคอยน์ได้เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า บิตคอยน์เนี่ยไอเครื่องขุดเนี่ยมันขุดไม่ได้ใช่ไหมตอนนั้นที่แบบว่าซื้อเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับต้องอัพ skill เพิ่มอย่างเดียวตอนนี้ skill ซื้อเครื่องขุดนะครับเต็ม max แล้วครับ บอกเลยว่าจัดเต็ม นะวันนี้เราได้จัดแน่นอน แต่ก่อนที่เราจะไปจัดนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ สั่งของอะไรแปลกๆมาเล่นหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเห็นอะไรบางอย่างนะครับวันนี้ นะเนี่ยมันมีเครื่องเล่นเกมอะ PlayStation นะครับเนี่ยเกมคอนโซลเนี่ยอันเนี้ยไม่รู้เล่นจริงได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เกมสมัยก่อนเลยนะเนี่ยไอ้ที่เสียบตลับหรือเปล่าวะนะไม่แน่ใจนะครับ แต่เนี่ย Play 1ใช่ป่ะ PlayStation นะ Play 1เนี่ยผมเคยมีนะตอนสมัย เด็กๆเด็กหน่อยอะนะ <laughs> อันนี้ Play 2แน่นอนเอ้า Play 3เหรอ PlayStation 3เหรอใช่เหรอ งั้นกูย้อนยุคแล้วกันกูเล่น Play 1มาแล้วก็เข้าเว็บที่เราไม่เคยเข้าด้วยนะครับโซนฮับหรือว่าพรฮับ ไม่ <laughs> ใช่ป่าวะ180 บาทครับผมระดับเรานี่คือแบบต้องแน่นๆแน่นๆนะครับ เอาจริงๆนะผมก็ ดูมาบ้างแล้วนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับคือก็เป็นรูปการ์ตูนนะครับนะแม่นึกว่าแบบจะแบบเซ็กซี่หน่อยว่าโธ่ไม่มีอะไรแบบเด็ดๆเลยนะ ก็เฉยๆนะครับนะเฉยๆเลยนะโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ผมว่านะข้างหน้าจอกูเนี่ยน่าจะ18บวกกว่าเยอะเลยนะกว่าในเว็บนั้นอีกนะครับนะอันนี้มันแค่จิ๊บจิ๊บเรียกน้ำย่อยเด็กกระโปกอะครับ อ่ะแล้วก็ไปดูที่อันนี้บ้างครับ เดี๋ยวเราจะลองลุ้นหวยกันบ้างนะวันนี้นะคือจะหวัง อุ้ยเอาแล้ววะ จะหวังบิตคอยอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ครับคือแบบไม่ขึ้นให้เราเลยนะครับแต่ยังไงอุ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ เอา อุ้ย 5,000 กับเพื่อนๆโอ้โหใบแรกก็ได้ 5,000 แล้วอะก็คิดเอา ทำอะไรก็ได้ตังค์อะทำไงอะ โอ้ทำไงอะดูดิ 5,000 ดอลเนี่ยมอเพื่อนๆใบเดียวเท่านั้นเนี่ยก็คิดเอา ไม่รู้จะพูดไงแล้วอะโธ่ ทำอะไรต่อดีอะวันนี้นะ ทัวร์นาเมนต์นะครับทัวร์นาเมนต์ผมงงนะผมจอยเข้าไปแล้วก็ผมไปเล่นนะครับ ผมก็ไม่เห็นมันจะได้อะไรขึ้นมาหรือว่าผมไม่เข้าใจระบบมันแต่ว่ารางวัลของทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันจะมีปลดใน Steam ด้วยนะครับ Steam ในโปรแกรม Steam นะครับผมมันจะเป็นรางวัลที่เรา ต้องปลดนะครับตอนนี้ผมขาดอีก2รางวัลนะครับทัวร์นาเมนต์เนี่ยไม่รู้จะทำพรื้นะถ้าเกิดเพื่อนๆรู้ก็แนะนำมาหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมโง่นะไม่ได้โง่หรอกก็นิดนึงช่างมันเถอะแล้วเว็บนี้นะครับเว็บนี้มันคือเว็บโปรโมทอะไรวะโปรโมทช่องเราเหรอฮะ binboard co มันคืออะไรอ่ะไม่ได้เก่งอังกฤษเลยดิไม่แย่จังเว้ย เดี๋ยวลองดูสักหน่อยนะครับ มันบินบอร์ดอินเทอร์เน็ต ส่วนนี้คนจะมาแปะป้ายให้เราอย่างนี้เหรอ แบบถ้าเราแบบเช่าอะไรเงี้ยแบบเราจะได้แปะป้ายอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวผมจะลองดูหน่อยนะ สักวันหนึ่งนะ 1,350 ดอลลาร์แล้วกัน แล้วก็ ฮัลโหล <laughs> อันนี้เขาให้พิมพ์ อ๋อ channel เหรอ ชื่อ channel เหรอวะ อย่างนี้เหรอ แล้วก็ start แล้วคือยังไง มึงกินตังกูแล้วใช่ไหม โอเค ขอบคุณมาก แล้วไงวะ <laughs> สวัสดีเช้าวันใหม่ด้วยนะครับ มันแน่ มีอะไรเพิ่มเติมมันเหรอ พอดีว่าแอบไปแปะย้ายรูปนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็เนี่ยก็นิดนึงนะครับ แปะทีวีไว้ดู นะครับผม เฮ้ย วันนี้มีของมาส่งนี่ว่า เช้าวันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก่อนหนึ่งก็ขอดูบิตคอยน์สักนิดนึงนะครับผม แห่ขึ้นมาน้อยหนึ่งครับนะ ผมจะลองไม่ขายดูนะ เพราะว่าผมขายมาแล้วประมาณ1เดือนในเกมนะครับ คือ ไม่ได้เชี่ยอะไรเลยนะครับ <laughs> ไม่ขึ้นให้กูเลยนะครับผม เอาตรงๆนะ มันไม่ขึ้นจริงๆนะครับ ก็เลยเดี๋ยวลองไม่ขายมั่งดีกว่านะครับ อันนี้ PlayStation มาแล้วครับผม เก็บมาเลย จอยสติ๊ก มานี่ อันนี้ผมเอามาต่อในห้องนะครับ คือจอยมันคลิกซ้ายวางบ่ได้ครับ มันต้องวางบนโต๊ะหรือไงวะ ยังไงวะเนี่ยปะท่อ มันคลิกซ้ายวางไม่ได้นะครับ แต่มันขึ้นสีแดงๆนะ มันเล่นได้ปะเนี่ย ฮะ เล่นไม่ได้เหรอ เป็นของปลอมหรือเปล่า นะ ของปลอมบ่ ฮัลโหล ของปลอมจังสี่บ่ ทำไงมันเล่นไม่ได้แน่เลยนะครับ มันไม่ใช่มินิเกมเหรอ ผมเข้าใจว่ามันจะเป็นมินิเกมให้เรานะครับ แบบว่าสามารถ อุ้ย หมูกระเด้ง โอ้ยขอโทษทีน้องหมู I'm sorry มานั่งนี่ มานั่งนี่นะ ผมเข้าใจว่ามันจะเป็น มินิเกมให้เราเล่นอะไรเงี้ยนะ แต่มันก็ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะ จอยสติ๊ก ถ้ามาวางนี้ ต่อจอคอมเหรอ เนี่ย จอยมันคลิกวางไม่ได้ครับ มันต้องคลิกขวางเดียว สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ปิ้ว ปิ้ว เย่ได้เล่นเกม PlayStation 1 แล้ว <laughs> โอเคครับนะ ช่างมันนะครับ ก็ ปาทิ้งแม่มเลย หิวไหมตอนนี้หิวไหมหิวก็กิน ตอนนี้เราจะกินเป็นอาหารหมาแล้วนะครับ เพราะว่าอาหารหมาเนี่ย คุณประโยชน์มันเยอะมากเลยนะครับนะ อย่าคิดว่ามันเป็นอาหารหมาแล้วมันไม่มีสรรพคุณดีๆอะนะ มันโคตรดีเลยนะผมบอกให้นะครับ เดี๋ยวนี้ผมกินแต่อาหารหมาแล้วนะ <laughs> จนจะกลายเป็นในสินในซอยแล้วตอนนี้นะครับ อ่ะ มาวันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะทำการ live stream นิดนึงแล้วกันนะครับนะ เพื่อจะคงผู้ชมไว้นะครับผม เดี๋ยวผู้ชมหายไปไหนหมดนะ อันนี้บิลมาแล้วค่าไฟค่าน้ำค่าไฟกับโทรศัพท์ แล้วก็ตอนนี้เงินเราก็เริ่มหล่อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เรายังไม่ได้ขายบิตคอยน์นะครับ ที่ผ่านมาเราใช้เงินบิตคอยน์กินมาโดยตลอดนะครับที่ขายไปครั้งนั้นครั้งเดียวนะครับผมโอเคตอนนี้ก็เปิด live stream แล้วนะครับผมนะตอนนี้คนติดตามอยู่ 26,000นะครับผมคนดูก็300กว่านะฮะอะไรอะไรใครมาถึงโวยวายอะไรวะแบนไปหมดเลยโอ้โหอะไรมาบ่นมาถึงก็บ่นบ่นรัวๆอะไรเนี่ย ให้ดูก็บุญแค่ไหนแล้วปะท่อเดี๋ยวตบด้วยโพเดียมเลยแม่งเอ้ยไม่ใช่นะคำแม่งคุ้นๆเกินไป <laughs> เดี๋ยวเราจะจ้างอันนี้ก่อนนะครับนะเพื่อจะแบนไอ้พวกเกรียนคีย์บอร์ดนะครับผมนี่เกลียดเหลือเกินนะพวกเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยปะท่อตบด้วยโพเดียมเลยโอ้ยโพเดียมอีกแล้ว มาเริ่มกันเลยครับผมโอ้โหคอมโคตรลื่นเนี่ยบอกเลยนะ ไม่เล่นนานนี่คอมลื่นมากเลยแล้วเนี่ย <laughs> โคตรขี้โม้เลยผมจะไม่กดตัว C นะครับตัว C นี่เรียกหมาคอมพังนะครับผมเคยพังไปแล้วรอบหนึ่งครับนั่งเล่นอยู่นี่คือแบบอยู่ๆก็ปุ้มนะหมาแม่งพุ่งชนเลยนะครับผมเราจะไม่กด C นะครับเดี๋ยวเผื่อมีน้องๆบอกว่าเอ้ยพี่กด C มันปิดเมาส์ได้ใช่ครับมันปิดได้ครับแต่เราจะไม่ปิดครับผมถ้าปิดทีหมามาแน่นอนฮะ เพราะฉะนั้นนะครับเราอย่าไปปิดดีกว่าว้าวเพื่อนเราโดนยิงฮะ เอ้าหวัดดีเอ้ยบอย hello guy นี่มองไม่เห็นฉันจริงเหรอมาตอนนี้เราก็จะ stream เป็น stream Pornhub ไม่ใช่ Pornhub มันคือโซนฮับนะครับนะลองดูดิว่าไอ้พวกผู้ชมเนี่ยมันจะชอบกันหรือเปล่านะครับเราจะเปิดเป็น live stream อันไหนว่า just chatting ล่ะหรือ stream เลยอะเปิดเว็บแคมด้วย นี่นั่งโล่ๆเลยนะแม่ถอดกางเกงโชว์ได้นะกูถอดละ <laughs> มา และก็เข้าไปที่เว็บนี้นะครับผมโซนฮับนะครับโซนฮับเมมอะไร memory อะไรอะไรอะไรกันนี่พวกนี้มันเปลือเรา เข้าไปเลยคุณ18อายุเกิน18หรือไม่ใช่ครับผมเกินอยู่แล้ว นี่ฮะเราจะมา live stream ให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าเขาชอบกันหรือเปล่านะแบบนี้นะ ชอบหรือเปล่าวะว้าว ว้าวโหว้าว <laughs> เหมือนกูจะชอบเป็นส่วนตัวหรือว่าไงวะเนี่ยฮะ กูหรือผู้ชมชอบวะเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ live stream ตอนนี้คนดูนะครับ949คนนะครับผมโอ้โหแชทนี่แบบว่ารัวๆเลย18บวกก็มาครับ <laughs> ไอติส18อะไรนะเมื่อกี้นะแวบๆนะ <laughs> ลูลูลูเต็มไปหมดเลยโอ้ ว้าวฟักติสโดนแบนไปแล้วนะครับ bad stream โอ้โห bad stream ก็มาครับผม <laughs> ด่ากูเพียบเลยเว้ยแต่โดนแบนรัวๆสู้ให้ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยวช่องจริงกูจะบินจริงป่ะเนี่ย <laughs> ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เป็นรูปการ์ตูนนะครับรูปการ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับผมนะมันไม่ได้วาดวิวอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ดูท่าทางผู้ชมน่าจะชอบกันเยอะนะ <laughs> ชอบด่ากูหรือเปล่า พอแล้วพอแล้วพอแล้ว คนมันจะบางคนบอกกูดกูดอะไรนะกูด อะไรวะ อ่านไม่ทันนะกูดอะไรสักอย่างนะเมื่อกี้นะ มาเดี๋ยวสั่งของกินดีกว่าครับผมนะ ปล่อยเขาดูไป อุ๊ย ขอบคุณสำหรับการ subscribe ในชีวิตจริงด้วยนะครับนะ <laughs> อันนี้ชีวิตจริงนะไม่ใช่ในเกมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวสั่งอาหารหมาดีกว่า อาหารหมานี่มีคุณและประโยชน์เยอะมากมายเลยนะครับผม โอ้ สวัสดี สวัสดี ขอบคุณมากๆครับสำหรับการ subscribe เข้ามานะครับผมนะ โชคดีมากที่คุณโทรติด เอ้ยไม่ใช่นะ โชคดีมากนะครับที่คุณกด sub ในตอนนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลัง cast เกมอยู่นะครับนะ จะได้มีรายชื่อขึ้นไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะไอ stream ไปประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม บ๊ายบายทุกคน see you แล้วเจอกันใหม่ <laughs> แชทนี่รัวมากๆเลยนะพอ stream อะไร 18 บวกเนี่ยนะวันนี้เดี๋ยวผมจะขายบิตคอยน์นะครับเพื่อนๆ เพราะว่า เราต้องการเงินนะครับไปซื้อเครื่องขุดนะครับนะเราจะทำเหมืองเพิ่มอย่างที่ผมบอกไว้นะว่าผมจะจัดเต็มให้นะครับ แต่ไม่รู้จะจัดเต็มได้เท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าเราขายในวันนี้ใช่ไหม sell all ก็ได้ประมาณ 82,624 ดอลนะครับวันนี้ จะซื้อเท่าที่จะซื้อได้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราต้องเก็บเงินไว้หมุนค่าไฟด้วยนะครับ ค่าไฟต่อเดือนนี้ก็ เกือบเกือบเหยียบหมื่นนะครับนะน่าจะหมื่นนั่นแหละเพราะว่าบ้านสองหลังนะครับผม มาตอนนี้ไอ้สินไอ้ซอยก็กินน่าจะอิ่มกันแล้วแหละ เพราะว่าผมให้ไปแล้วอ่ะเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้เรามีเงินอยู่ในบัญชีเท่าไหร่วะโอ้โหดูดูดูมันกระโดดน่ากลัวมากเลย ตอนนี้บัญชีรวมนะครับ 98,564 ดอลนะครับผม ในกระเป๋าไม่มีครับ ส่วนบัตรเครดิตมีโอเค รวมกันไปเลย เดี๋ยวผมจะกดเงินก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เราจะได้แบบไปปุ๊บได้ซื้อเลยนะครับ แล้วตรงนี้มันเป็นอะไรกันวะเนี่ย คือตรงนี้มันเป็นทุกวันเลยนะ จราจรไม่รู้เป็นอะไรนะ มันชนกันทุกวันเลย มันเป็นถนนมรณะหรือไงวะเนี่ย <laughs> บางทีรถก็พุ่งมาในบ้านผมเลยอย่างนั้นนะ ผมจะกดมันทั้งหมดนะครับ 70,000 ดอลนะครับ แล้วก็เหลือติดบัญชีไว้ 27,864 ดอลนะครับผมนะ เอาประมาณนี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราจะซื้อแบบเต็มแหนบเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าการไปนี่เราจะไม่ใช้รถยนต์นะครับ เพราะว่าเราจะใช้Anonymous นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Anonymous เราจะใช้รถประจำทางนะครับนะ เพื่อไปหา Anonymous เอ้ยจะใช้ Anonymous เฉยเลยกู ก็กดซื้อรัวๆเลยสวัสดีครับ Anonymous โอเคครับ ตามนั้น <laughs> เราจะกดแบบไม่หยุดยั้ง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลบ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  จะมาขวางทางพี่ได้ไง พี่จะกดรัวๆ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ bug ป่าวะ เพราะว่าถ้าผมกดเร็วไปใช่ไหมมันจะ bug เข้าไปข้างหลังไอ้นี่หรือเปล่าวะ อ้าวนั่นชิบหายแล้ว โอเค เก็บได้อยู่ครับ อ้าวโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะไม่รัวเกินไปนะครับ ถ้ารัวเกินไปก็คือเดี๋ยวมันจะ bug หายไปแบบสิ้นเปลืองเงินเปล่าๆนะครับผมนะ เดี๋ยวจะไม่ได้อะไรเลยนะ เก็บแบบนี้ดีกว่า <laughs> ไม่ต้องรัวมากก็ได้ โอเค มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทำการติดตั้งเลยแล้วกัน แหมแสงแยงตาเหลือเกินตรงนี้ รหัสอะไรแล้ววะ ผมลืม 6973 นะครับ ติดตรงนี้เลยได้หรือเปล่าวะ ไม่ติดหน้าต่างนะวางได้อยู่นะครับก็จะปิดบานหน้าต่างไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรหรอกนะครับ โค้ด6973บันไลแล้ว เมื่อกี้ผมกด C เรียกหมามานี่เลยโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย อ๋อมึงคงไม่ตามมานะ <laughs> หมาวิ่งมานี่นี่บันไลเกิดเลยนะครับ <laughs> คือมึงจะวิ่งข้ามน้ำข้ามทุ่งมาก็ไม่ได้นะไอ้หนูนะนอนไปเถอะนะแต่ว่าเมื่อกี้เราสั่งนอนไว้อยู่ใช่ไหมไม่รู้มันตื่นหรือยังนะครับ ถ้ามันตื่นก็ซวยนะครับมันมาถึงนี่แน่นอนเดี๋ยวผมจะติดตั้งเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวจะวางให้แบบว่าจัดเต็มเต็มบ้านไปเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะตัดมาดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงอะนะ ตอนนี้นะครับผมได้เอาเงินทั้งหมดนะครับที่กดมาไว้ในกระเป๋าตังค์นะครับนะซื้อเครื่องเกลี้ยงแล้วนะครับนะตอนนี้ไม่มีเงินซื้อละ <laughs> เหลือที่กระเป๋าไว้ 20,000 กว่าดอลนะครับเพราะว่าเอาไว้หมุนเรื่องค่าไฟนะครับเดี๋ยวมันจะไม่พอจ่ายนะครับผมนะเหลือๆไว้ก่อน save ไว้ก่อนนะครับผมไม่งั้นไม่พอจริงๆนะเนี่ยตอนนี้นะครับผมกำลังจะติดตั้งเครื่องนะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับใช้เวลานาน มากๆนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายนะครับที่เราจะติดตั้งนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพรวมๆนะว่ามันจะเป็นยังไงนะรังแตนรังเหมืองเมืองนี้นะครับผมเหลือบิตคอยตัวสุดท้ายนะครับ หมดสักที เยอะมาก อ่ะ เดี๋ยวมาดูโฉมฮะบ้านหลังนี้จะเป็นยังไงโอ้ยสำลีมาเที่ยวไกลเนาะ <laughs> เสียงดังมากนะครับบ้านหลังนี้นะต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเสียงดังเกินไป อ่ะนี่ก็คือเหมืองที่2ของเรานะครับก็จัดเต็มด้วยเครื่องขุดนะครับผมนะตรงช่องหน้าต่างนะผมเว้นว่างไว้นะครับ บางฝั่งมันก็วางไม่ได้นะครับก็เลยเว้นว่างไว้ก็ไม่เป็นไรเนาะ นะบ้านนี้นะครับก็จัดเต็มนะครับอย่างที่บอกไว้นะครับของ part ที่ก่อนหน้านี้นะครับผมนะก็จัดได้แล้วครับ ตอนนี้คือเอาตรงๆนะเกินงบด้วยนะครับเหลือไว้ประมาณ10,000 กว่าดอลนะครับในกระเป๋านะเอาไว้จ่ายค่าไฟนะครับ <laughs> นี่ดูจัดเต็มอลังการงานสร้างครับผม แต่แอร์เรายังไม่ได้ติดนะครับไม่รู้จะติดตรงไหนนะก็เลย ลองไม่ติดดูว่ามันจะเป็นยังไงนะกลัวเครื่องแฮงก์เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ heat มันขึ้น118นะครับร้อนจะจัดเลยนะครับผม นะก็ประมาณนี้ บ้านขุดบิตคอยหลังที่2หนาแน่น หนึบหนับนะครับผมวางไม่ได้แล้วได้แค่นี้จริงๆไงกันบ้างไอ้สินในซอยยังไม่เดสมอดองนะครับพอดีว่าผมยัดอาหารไว้ให้มันเต็มกระเพาะเลยนะกลัวว่ามันจะตายนะครับก็เลย save ไว้หน่อยนะเดี๋ยวมันจะตายไม่ใช่อะไร ตายทีนี้ก็คงไม่ได้เลี้ยงเลยนะ <laughs> มาเอาไปกินไอ้หนู โอ้โหค่าอาหารลดหมดเลย ไปเล่นต่อ ไอ้สินหมดเลยครับผมหิวมากๆนะดูท่าทางแล้วหิวโซกันเลยทีเดียวใจเย็นใจเย็นกำลังป้อน เรียบร้อยไปเล่นต่อเข้ามาถึงบ้านก็ขอพักก่อนแล้วกันนะไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยดูนะครับว่าแรงขุดมันขึ้นมาเท่าไหร่ อ่ะสวัสดีเช้าวันใหม่นะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่บ้านกันแล้วนะครับ มาดูดิว่าแรงขุดอู้ป๊อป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 นะพุ่งเร็วมากครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยดูดิยิ่งกว่า1วิอีกนะครับตอนนี้นะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเลยนะครับผมแม่ถ้ามีงบกว่านี้นะเดี๋ยวผมจะจัดเพิ่มอีกเลยเนี่ยแต่ว่า งบเราค่อนข้างจะแบบว่าบีบเค้นนะครับนะมันได้แค่นี้จริงๆ <laughs> มาดูแรงขุดดิแรงขุดตอนนี้โอ้435นะครับถ้าเกิดว่าใช้คอมขุดด้วยปึ๊บ438นะครับผมโอเคก็ถือว่าหนักแน่นนะครับรอบนี้นะแรงขุดเยอะมากนะครับอันนี้ก็ system 198นะครับตอนแรกเรามีอยู่แค่100นะครับแค่บ้านหลังนั้นหลังเดียวนะพุ่งมาเยอะมากๆเลยครับโอ้ถือว่าเจ๋ง นะคุ้มค่าเลย แต่ว่าที่ไม่คุ้มก็คือบิตคอยคือมันราคาต่ำมากครับตอนนี้นะงั้นขายไปก่อนเลยแล้วกัน ได้ 37,000 เองปะโทไม่เป็นไรครับเงินไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเอาเงินที่มีเนี่ยแหละนะแล้วเราจะไปออกรถเพิ่มนะครับเราจะซื้อไปทุกคันไปเลยนะครับวันนี้นะครับ คันที่ผมยังไม่ซื้อนะครับก็มีคันนี้คันนี้คันนี้นะครับก็รวมๆก็ประมาณน่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบ 40,000นะครับผมนะ ก็ตีว่า 40,000 แล้วกันเลขกลมๆอ่ะนะนะครับผมแล้วตอนนี้เราก็มาถึงเมืองแล้วนะครับผมแหมรถประจำทางนี่มันดีอย่างนี้นี่เองอะนะ เช้าที่สดใสกับการออกรถ3คันแล้วก็ตังหมดตูดครับผม แต่แน่นอนเลยนะครับตังเราไม่หมดแน่ๆครับเพราะว่าแรงขุดบิทคอยน์ตอนนี้เครื่องเราขุดโหดมากนะครับผมอ่ะ <laughs> เหมือนเดิมใช่ไหมมันวาร์ปได้นะครับตรงนี้ <laughs> นะแรงขุดเราหนักกว่าเดิมนะครับยังไงเราก็มีเงินในการหมุนใช้ค่าไฟนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ไม่ต้องกลัวอะไรมากมายนะครับเอาเงินมาออกรถดีกว่านะ มาคันนี้นะครับที่ผมจะซื้อเพิ่มนะครับก็คันนี้คันนี้คันนี้นะซื้อทั้งร้านเลยแล้วกันนะวันนี้นะเอาให้หมดนี่ซื้อไปแล้วแล้วก็กด E ขึ้นบนคา โอ้โหทำไมพวงมาลัยแปลกๆอย่างวะ <laughs> สังเกตง่ายๆนะครับรถที่เราซื้อใหม่นะครับมันจะไม่มีมือนะมันจะมองไม่เห็นมือนะครับเหมือนคนทำเกมมันรีบอะนะครับ <laughs> คือกูทำกูใส่แค่รถเก่าๆคันนั้นก็พออะไรประมาณนี้นะ เรียบร้อยครับตอนนี้ก็รถส่งกลับบ้านหมดแล้วนะครับ3คันนะเหมายกอู่กันเลยทีเดียววันนี้ นะเงินในกระเป๋าผมเหลือเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูก่อน <laughs> เงินในกระเป๋าเรามีอยู่แค่350 บาทนะครับที่เหลืออยู่แล้วก็มีในบัตรเครดิตนะครับ 2,674 บาทนะครับ <laughs> อนาถมากชีวิตฉันจริงๆก็ไม่จนหรอกครับเดี๋ยวก็มีเงินนู่นนี่นั่นนะครับไม่เป็นไรไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าที่บ้านเราจะเป็นยังไงบ้างอะนะ โอ้โห เดี๋ยว เมื่อกี้เราซื้อมา3คันใช่ไหม แต่ รถผม หายไปครับ คันสีเหลืองหายไปไหนอะ โอ้คันสีเหลืองอยู่นี่โอเคนะหมดปัญญาครับนะกับรถคันเหลืองนี้คือผมพยายามผมปล้ำมาตั้งนานแล้วนะครับผมปล้ำกับมันอยู่ตั้งนานมากๆเลยนะ ก็คือแบบมันไม่มีตัว E ขึ้นนะครับนะรถเนี่ยผม ก็ช่างมันแล้วกันนะท้อแล้วไม่เอาแล้วซื้อมาทิ้งแล้วกัน สรุปได้ว่านะครับรถที่ซื้อมาหมดทั้งร้านเนี่ย ใช้ได้แค่4คันนะครับเนี่ย4คันนี้แหละ <laughs> เห็นไหมจอดแบบโกโก้นะครับเท่ๆเลย มานี่มานี่น้องหมา ออกกล้องหน่อยไอ้หนู ยืนเท่ๆหน่อยโอเคนะครับสำหรับ part นี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจอันแรงกล้าให้ผมนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายไอซินซอยสวัสดีหน่อยเร็ว เร็วไม่เอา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 หวัดดีไม่เอาใส่หัวอย่างเดียวเลย <laughs> ไปแล้วครับผม เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับถ้าเกิดชอบกันก็สามารถกด Subscribe กันได้นะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะแล้วกดไลค์กดคอมเมนต์หรือว่าแชร์คลิปก็ได้นะฮะถ้าเกิดว่าเราชื่นชอบนะครับผม